เออ
วายเรียบร้อย
โอ้ ระยะไกลเลยได้ ข้อยก็ยืนอยู่ในนี้แล้วนี่ บอลนะ ดิ ไกล ไกลเลย ประมาณสองเมตร ตั้งแต่ข้อยเคย หาอยู่หากินข้อยก็มีเคยซอยไกลแบบนี้นะ บ่ฮู้ว่าสิเป็น แนวใดเลยคือซอยไกลซอยนั่นก็ดอก เล่งบ่ได้เลยนะเพื่อนๆ สุขสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้ม ช่อง SouphanBanna คือเก่าคือเดิมคลิปวิดีโอนี้ก็ค่อยก็ สิได้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลาะ ขึ้นป่าหาอยู่หากินได้เพื่อนๆเลย คลิปนี้ก็ ไปกับทีมงานอยู่สองคนไปกับพัดเติมได้รอบนี้ได้เด้เพิ่นขี่รถไปก่อนเลย กูไปก่อนเลยมื้อนี้เอารถจักรเลยได้มื้อนี้เพื่อนๆเลย ทางเนี้ยทางง่ายเลยก็ ติดตามไปนำกันนะเพื่อนๆเด้อ แล้วก็ ก็สิค้างอยู่บ่เลยนะรอบนี้นะ จักสิโชคจักสิมานี่เลยนำ จะบุญมาเลยทุกคนนะ โอ้โกกไปเลยได้ นำหัวกำลังออก โอ้โห โอ้ปั่นเติมไฟขนาดนะปั่นเติมได้ เยี่ยม โอ้เส้นทาง อย่างเบิ่งทางน้ำเพอผ่านเติมก่อน รถเพิ่น ลงน้ำเลิกอะไรก็บ่ได้เลย พอๆกันพอๆกัน พอๆกัน
โอ้ขึ้นป่
ลืม
วายเรียบร้อย
<laughs> โอ้ รถตกน้ำพี่น้อง อ่ะอยู่ซอย
ฮะมาแล้วหอดก็อากาศเลย
อยู่หอดพันเติมก่อน
เฮ้ยบ่ เมื่อยจะเมื่อยเเออ
เมื่อยเนาะ รถดับเลยพี่น้องเลย
รถก็ดับเลยรอบนี้ มันสิไปรอดบ่รอดอันนี้
เอาบาทนี้ วิทย์นี้เลยกะถือว่า น้ำก็มีหลายไปแล้วเนาะ ก็คือสิเคยจะฮอดบอนพักบอนเช้าแล้วแหละ เอาอยู่เคยๆนี่เนาะ
อือฮึ ติดบ่บาดนี่
ลองดู โอ้โอเคโอเคโอเค ใช้ได้ โอ้มีน้ำหมดเลยพี่น้อง ไปไปต่อลุยทำการอีก โอ้ย บ่อนพักบ่อนเช่าเลยพี่น้องเอ้ยผ่านเติมมันลดลงคือนี่เป็นไง
เที่ยวนึง ลง กระโบปานใด
บ่ได้เจ็บตี
บ่
มันเป็นเลือดจากลมนะ
โย <laughs> คือเกาะเขามันเลย
เครื่องก็เขาโลด
อืม
หุ่มเลยพี่น้องเอ้ย
ทีรถแล้ว
โอ้ สงสัยสิมาแล้วตัวนึงแล้วก็ไม่จักนี่
เออมานแล้ว
กะเกม
คลิปนี้ก็มานละบ่มานอ่ะบ่พลาดละ
บ่พลาดเนาะ
เออมาน
ก็สิได้กะเกมเครื่องของแล้วก็แน่ไดไปหาลัดแรงก่อนบ่
เออไป
หาลัดแรงพอได้อยู่ได้กินเนาะมื้อเช้าจะว่ากันไหม
มันก็ยังทันได้คำปานใด
อุ้ยยัง เอาเครื่องเอาของลงก่อนพี่น้องเอ้ยเกมเครื่องเก็บของแล้วก็สิได้พากันเลาะเลาะไปเพื่อมันเด้อเฮานะ
เออ
ลุ้นแต่เฮาสองคนมีได้ไปทำกันเด้อแต่เก่าใด
อืม
ฮะไปเพื่อมันเลยเฮาก็เอาเครื่องเอาของก่อนคอยกายอยู่ในตู้อยู่เดี๋ยวนี้ คอยเลาะหาก่อน หาเครื่องหาของพอได้กินแรงนะพี่น้อง แยกย้ายกันไปปกติกะค่อยไปกับพันเติมกันไม่ได้ชู้ไปน้ำกันเนาะ ไปแยกเพื่อแยกมัน ลุ้นไปน้ำกันถ้าติดตามไปน้ำกันว่าค่อยสิ มานบ่หรือพันเติมสิมานบ่ เลาะไปเรื่อยๆเพื่อนๆเลย ไปลุยไปกันเลยพี่น้อง กองมันคือเลย บ่ทันพี่น้องเว้ย ไวขนาดของ มันเห็นมาก่อน ยางเหยียบไม้ก็เลย ไปเลาะไปน้ำกันคือเก่า คอยบ่ท่าได้เพราะว่ามันเห็นเขาก่อนแล้ว สูงขนาด ไป สูงเลยพี่น้อง เดี๋ยวท่าท่าก่อน จะลงมา ลงมาเอาจะซอย เห็นก็ห่อเลยก็บริซอยซ้ำไปก่อน หาเบอร์เล่นก่อน สิเห็นโตอยู่บนเลยนี่ เอาแหกหมานก่อน ตกสอดลงเลย โอ้เห็นแล้วพี่น้องนะ แต้มหนึ่งขออนุญาตเก็บก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ ค่อยมานี่ก็ ค่อยก็ซอยไก่แค่ป่าสุเพื่อนๆโอ้ย ระยะไกลเลยได้ ค่อยก็ยืนอยู่ในนี้แล้วนี่ บอลนะ เด็ ไก่ ไกลเลย ประมาณสองเมตร ตั้งแต่ค่อยเคย หาอยู่หากินค่อยก็มีเคยซอยไก่แบบนี้นะ บ่ฮู้ว่าสิเป็น แนวใดเลยคือซอยไก่ซอยนั่นก็ดอก เล่งบ่ได้เลยนะเพื่อนๆ โอ้ ได้ตัวแล้วพี่น้อง ไก่ป่าพี่น้องเอ้ย ตัวผู้นะ ขออนุญาตเก็บเต็มแล้วก็เอาถุงก่อนนะพี่น้องเด้อ ลงทางนี้เลยนะพี่น้อง มีชักทางเลยไปหน้าเต็ก นี่แล้วก็นำไปก่อน นำไปเลยถึงรู้จักกุกปลายสาเหตุก่อน จากทางเส้นเลอนี่ ก็ ยังงงอยู่นะ นี่เป็นน้ำเป็นยัง นี่เลยก็นำไปก่อน เห็นห้อยเกือบคนเลย ไปเรื่อยๆก่อน ฮอดเฉลยกับว่ากันมันต้องมีทางลง จำทางได้แล้วพี่น้อง ที่แท้มันเส้นทางทำปลาไหลคือเก่า เกี่ยวกับจะมาอยู่ตุยฮะ เป็นการหักตุยไปพร้อมแล้วก่อนนะ ยังได้กิน มักลูกเขต กินซะลงมาเลยได้ จะเป็นหนูบ่ หนูหรือกระแต ขาวสลานเลย กินแล้วมันจะเทิงก็มี น่าจะเป็นหนูวาย ตัวนี้น่าจะเป็นกระแต นี่มือแรงเลาะมามาพี่ก่อน เคยฮอตบอลแล้วพี่น้องเลย ตะเวนก็มืดเลยนะ เดี๋ยว ลุ้นน้ำกันกับค่อยว่าพานเติมพอสีมานอย่างนี้ ส่วนค่อยก็ได้ไก่ตัวนึง แล้วก็กระเล่นน้อยตัวนึง ลุ้นน้ำกันก็เด้อพี่น้องเด้อ ค่อยสิได้ยังกินเฉพาะไก่นี้ คันค่อยไปกับพันเติมมันถือว่าบ่ได้กินแล้ว คันพันเติมบ่ได้อย่างก็มีแต่กระเล่นเนี่ยพี่น้อง ไป ก็อยากเลาะตามตุยนี่ ว่าบ่ได้ได้บางที สักมืดนี่มันออกก็มีได้สัตว์ใหญ่พันเติมเลยพี่น้องเลย นี่เดี๋ยวฟันไม้โป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย เป็นหนึ่งเข้าชุกแล้วบ่เนาะ มาอย่างเด้เนาะ พันเติมเฮานี่ <coughs> ช่วงนี้อากาศ ค่อนข้างที่จะเย็นนะพี่น้อง ค่อยกะ เป็นไอน้อยนึง ค่อยก็เลยมีสู้ฝึก อ่า ก็กินมะกบกไปเลย แต่บางที่ขั้นอากาศมันไข้แน่ก็ก็สิได้ฝึก ฮอตบอล ซึ่งเมยได้แห้งแล้วก็ซอยไปก่อน
ตัดบอก
เคยก่อนเคยไปเคยนี่โอ้โหมันมันอ่อนนี่ มันคืออ่อนนี่ มันพอพอแล้ว ได้แล้ว เนาะ
กินลงตกบุก
ยังอยู่บ่ไม้จ้ะ ยังอยู่บ่ไม้
ยังแล้ว
อีกทีเด้อ
แล้วบางเขาเลยทางทางไปนำเข้าไป บ่ไกลปานใดนะ
เฮ้ยสิเอาไม้ก่อน น้ำพี่บ่
นำทางเจ้าตายไปตรงนั้นเด้ความประสานเห็นว่าทางรถเขาก็ไปนะ
อืม
น้ำความทางความมันไปห้องนั้นเห็นทางรถเข้าไป ทางรถก็เข้าไปเลยเห็นเห็นละนั่นละ
กึบ โอ้แบบนี้
เอาละ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แน่นหนาพอได้พักโซข้าว ก็สิได้อนามัยจักหน่อย อนามัยแล้วก็ เห็นเล่นให้อยู่เดี๋ยวกินก็ก็ได้เล่นตัวนึง เนี่ยกินได้
ยังบ่มี เดี๋ยวจะค่อยหา
กินกินเลยบ่หรือว่าไปหาการก่อนจะมากิน
หาก่อนหาก่อน
หาก่อนบ่ เดี๋ยว
เอาลองกันพี่น้อง อ่า
บ้า
ก็เขาบอกเขาว่าอยู่ได้พี่น้องไง
คักเลยเนาะ
นอนได้อยู่
นอนกำลังกินรับอื้อตรงนี้จะแห้งแล้วนะ ถือว่าปลอดภัยเนาะ
อืมได้อยู่แล้ว
ฝนได้สปลอดภัยบ่
โอ้
<laughs> โอ้ยบ่มีพยางพี่น้องเอ้ย
แย่พี่น้อง
เอา ก็สิได้พักผ่อนจักหน่อย หากินแรงก่อนพี่น้อง มีกินแรงหากินแรงก่อน โอ้ก็ไอก็ดิ นกบินเลย ดูเป็นกันเด้อ ก็ทีมงานสิได้ซอยอย่างนี้ พอได้อาหารแรง บ้างพี่น้องเอ้ย พากันซอยคนละบาท มาตื่นเข้าไปเก็บละ บางน้อยบ่ เออ บางในปะ <coughs> โอ้แหงอายแหงอาย ค่อยซอยบ่ทื่อทำนี้โอ้ถืองามใหม่ ขยะอยู่งาม เยอะเติบได้พี่น้องเอ้ย พอซอยเนาะ เฮ็ดให้เรากินนี่
โค้งบ่
เดี๋ยวแต่ โคบางบ่
อืม มันไว
โอ้โหสบายนี่ บางเฮาก็ เคิงวาชิลาบกับข้าวโคกับบ่มีผักโบหอมกับบ่ได้เพิ่นๆเลย ก็เลยต้อง โคเอา โคบางนี่ เสื้อเกลือไปโน่บ่เฮ้ยบักเพชรอันนี้นะ
แค่นี้แค่นี้
ใส่แต่เกลือบ่หรือใส่ไปโน่พร้อม
ถ้าจะเกิดเป็นที่ เวลากันไหน
ปรุงแล้วก็ เอาไปโค้ก่อนพี่น้องเลยโค้ให้มันสุก พักแม่แล้วก็จะได้เอาน้ำใส่ แล้วก็เอาโพนเชื่อมหลัง ไปโค้กันเลย โอ้ฟดแล้วนี่ไง โคนมันซะก่อน โคนเชื่อมหลังนะ
เกิดใช่ไหม
เชื่อม โคนเชื่อมแล้วก็ ผักเพชร แน่น้ำ พอบอกเดี๋ยวเอาอีก
เป็นเป็นนั่นนะ อืมพอแล้ว
ฟดเลยนะเฮ้ยเชิญลองซิมๆดู
เบิ่งเฮ็ดลงไป โอ้เบิ่งน้ำมันเป็นเขียวเนาะ
อืม มันทิมได้โผนบางมันคักแต่ได้ ไร
อ่าชุบละชุบละชุบละ อ่า
คักขนาดโลดสีมัน
อ่าน้ำเป็นเขียวพี่น้องเลย เยอะ ความมันเยอะ อดแล้วมัน ว่าถ้ามันความสิอดอดแล้วมันบ่มีหยังกินเลย
ไม่กิน
มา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 บัดนี้
นี่พี่น้อง อาหารการอยู่การกินของ คอยกับพันเติม กะ โคบาง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกี่ข้าวนำ คอยเลยกันในพานสองคน แซ่บๆไปนำกันเลยรอบ อ่าแรงนะ กับบรรยากาศเสียงน้ำตนตาดตาดพี่น้องนอนคักขนาดนั้นเดี๋ยว มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกัน แซ่บๆน้ำกันโอ้ มีคักเลยอาหารมันได้ โคบางบางกับบางในครับ จำก็คำนี้ ผมผมล่ำโลด แซ่บมีเฮือเบา ครับเฮ้ย สุดยอดสุดยอด โคบาง ลาบก็แซ่บโคก็แซ่บบาง อ่ะขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก็เลยเพื่อนเด้อถือว่าการหาอยู่หากินของค่อยและ พานเติมกะหมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ได้ไก่ป่าตัวหนึงก็เล่นแน่ แล้วก็ บ้างตัวหนึง มาฮอดบอนพักบอนเช้าแล้วก็ อ่าโคบ้างกินเพื่อนๆเลย กินข้าวกินน้ำก็อิ่มไปที่เรียบร้อยเลย ก็ คอยและทีมงานก็สิได้หาอาบน้ำอาบในก่อน ก็คลิปนี้ก็สิได้ถ่ายให้เพื่อน เอฟ ซี นะครับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณขอบเจอใน เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้ตั้งต้นจนจบ เอาคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้